สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุ้ยครัวกันอีกครั้งครับ ในวันนี้พามาดู ต้นกล้าผักคะน้านะครับ ปลูกกันจนลืมนะครับผมปลูกไว้บนหลังคาแล้วลืมเลยนะครับผม ดีที่ ใต้ฐานผมวางกระบะไว้มันยังพอมีน้ำหล่อเลี้ยงเขาได้อันนี้เถาเริ่มไหม้แล้วนะครับ ข้างล่างครับผม มันเป็นดินบางนะครับ ทีนี้ก็นำมาใส่ตะกร้าปลูกกันใหม่ครับ ปลูกต้นแยกต้นกล้าห่างๆแต่ผมจับรวมเป็นกอเลยนะครับผมเนี่ยครับดินปลูกนะครับผม ผสมวัชพืชพืชต่างๆนะครับ ผมเอาไม้ปิ้งไก่แล้วเนี่ยครับไม้ไผ่เสียบไปรูๆครับผม เพื่อจะได้นำตัวกล้าคะน้าลงมาเสียบใส่ครับผม ปลูกจนลืมอะครับผม เสียจะทิ้งก็เสียดายนะครับหว่านไว้เยอะเลยนะครับเนี่ยครับ เวลาปลูกก็คือดึงขึ้นมานะครับผมดึงขึ้นมาเป็น กอๆนะครับผมเนี่ยครับ ดึงขึ้นมาครับผม ดึงขึ้นมาแล้วนี่เราเลือกเอาใบ เถาแห้งๆทิ้งนะครับผม จะทิ้งก็เสียดายดูครับต้น งามๆก็มีนะครับผมเนี่ยครับผม เนี่ยครับดึงขึ้นมาจากดินปลูกเลย จริงๆอ่ะมันถ้ามีที่มีทางก็ลงแปลงปลูกกันได้นะครับแต่ผมลงเป็นตะกร้าไว้นะครับผม ที่มันบังคับให้ น้อยครับผมจะได้นำไป วางบนหลังคาเหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับผม หลุมที่เราขุดไว้เนี่ยครับ 3-4 ต้นเรากอดๆไว้เลยนะครับผมเนี่ยครับ เป็นคะน้ายอดนะครับอันนี้ไม่ใช่คะน้าต้นใหญ่นะครับเป็นคะน้ายอดนะครับผม เนี่ยครับจับกอดๆไว้ครับผม ประมาณคืบ2คืบก็ตัดมากินได้แล้วนะครับผมเป็นต้นคะน้าต้นเล็กๆครับผมเป็นคะน้ายอด นี่ครับ มีที่มีทางขนาดไหนก็ได้กินผักกันนะครับผมเนี่ยครับปลูกเต็มกระบะไว้แล้วก็รดน้ำครับผม รดน้ำเราพักไว้ที่ร่มหน่อยนึงนะครับปล่อยให้เขา รากเขาเดินติดดินนะครับตัวนี้เราก็จะบำรุงกันก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับปุ๋ยคอกปุ๋ยสด สูตรอะไรต่างๆก็ระดมใส่กันได้เลยนะครับผมเรากินเองนะครับผมอันนี้ก็ สารพิษไม่ต้องแตะเขานะครับผม เนี่ยครับยังไงเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ